สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง channel YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับวันนี้นะครับก๊อฟอยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับวันนี้นะครับพบกับก๊อฟแน่นอนครับต้องมีรถหล่อๆรีวิวให้ชมกันนะครับว่าวันนี้ก็นี่เลยคันที่อยู่ข้างหลังคุณลูกค้านะครับเป็น Next Gen Ford Ranger Stormtrak นะครับวันนี้เป็นตัว 4x4 นะฮะต้องบอกก่อนเลยว่า มันหล่อด้วยตัวมันเองอยู่แล้วล่ะนะครับแล้วก็ตกแต่งเพิ่มนิดหน่อยก็แบบเฉียบขาดเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ต้องบอกว่า อยู่ เป็นรุ่นที่รองจาก Raptor นะครับก็ อยู่ใน ตระกูลกระบะที่เป็น ระดับสูงเลยแหละนะครับเป็นกระบะที่แบบระดับสูงออปชั่น ครบแบบเต็มๆนะครับมีลูกเล่นนะครับที่ตัวพวก roll bar ตัวราวหลังคาเนี่ย มากกว่ารุ่นอื่นๆนะฮะเดี๋ยววันนี้พาไปชมนะครับแต่ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่อง channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทรดีไลน์ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับเข้าไปรับชมคลิปก่อนหน้านี้ได้ที่ช่อง channel YouTube นะก๊อฟโปรโมชั่น Ford เนาะใน playlist แยกหมวดหมู่ไว้แล้วนะครับแล้วก็ในวิดีโอนะครับมีลงแทบทุกวันชอบคลิปไหนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยต้องการแต่งแบบไหนส่งรูปและคลิปมาได้เลยนะครับวันนี้นะครับรถที่เรามารีวิวนะครับ Next Gen Ford Ranger Stormtrak ครับเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับเป็น bi-turbo นะครับเกียร์อัตโนมัติ 10 speed เป็นเกียร์ไฟฟ้า e-shifter นะครับเกียร์ไฟฟ้า e-shifter ก็ พูดง่ายๆครับมาพร้อมกับระบบช่วยจอดนะครับมีจอดเทียบข้างให้ออกจากเทียบข้างให้จอดเข้าซองให้นะครับตัวนี้ขับเคลื่อน4ล้อแบบ Part Time นะครับของเรานะแรงม้าสูงสุด 210 แรงม้านะฮะแรงบิด 500 นิวตันเมตรราคาจะจำหน่าย 1,399,000 บาทสีพิเศษสีส้มนะครับมีสีเดียวบวกเพิ่ม 10,000 บาทขาวเป็นขาวปกตินะครับแล้วก็ดำเทาพวกนี้1,399,000นะท่านใดต้องการติด roller shutter มาจากโรงงานก็บวกเพิ่ม 50,000 นะครับก็ 1,449,000 บาทนะครับสำหรับสีปกติอ่ะเดี๋ยวพาไปชมนะวันนี้ ดุๆครับด้วยรถสีดำครับนี่ นะครับอ่ะ จุดเด่นเลยนะครับเป็นเอกลักษณ์ก็คือตัวอะคริลิกคำว่า Ranger เนี่ยแหละครับ Stormtrak เนี่ยนะครับ ติดคำว่า Ranger เนี่ยติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้มีความสวยงามนะครับมีขนาดที่ผมมองว่ามันพอดีนะฮะไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับแล้วก็ไม่มีคมนะครับนี่มันจะเป็นตัวอักษรตัวมนๆนะครับนี่เล็กๆแบบนี้ เนาะ ก็เป็นความโดดเด่นของสำหรับรุ่นตัว Stormtrak นะครับแล้วก็แน่นอนครับเป็นเอกลักษณ์นะครับขับไปที่ไหนใครๆก็รู้ก็ต้องมาที่ตัวกระจังหน้านะครับตัวนี้เป็นกระจังหน้าเดิมนะครับจากโรงงานนะครับกระจังหน้า Stormtrak เนี่ยมีสีดำเงาบางคนบอกว่าเฮ้ยก๊อฟมันก็เหมือน Everest Sport แหละถูกป่ะเป็นสีดำโลโก้ก็สีเดียวกันอีกเหมือน Everest Sport แหละใช่ครับ Everest Sport เนี่ยนะครับกระจังหน้าดำเงาเหมือนกันโลโก้เป็นสีน้ำตาลรมดำเหมือนกันถ้า Everest ก็มีแค่ Everest Sport ถ้าใน Ranger ก็มีเฉพาะใน Stormtrak แต่ตัว Stormtrak นะครับ ดำเงารังผึ้งดำเงาตัวทุกอย่างดำ โลโก้เป็นสีน้ำตาลรมดำมีตัวเดียวนะแต่เขาจะมีลูกเล่นนะครับที่ในช่องกระจังซึ่งไม่เหมือนกับตัวเอเวอเรสต์นะครับนี่เห็นไหมมีความต่างนะครับมีความโดดเด่นของเขาที่สำคัญไม่เหมือนแน่นอนเพราะ Stormtrak เป็นตัวเดียวนะครับที่มีไฟสูงอยู่ที่กระจังหน้า นะฮะนี่นะครับ มามีไฟสูงอยู่ที่กระจังหน้านะครับทำงานพร้อมไฟสูงเลยครับ ไฟสูงเปิดตัวนี้ก็เปิดไฟสูง ไม่ได้ทำงานตัวนี้ก็จะดับอย่างนี้นะคะเห็นไหมมีมาเลยนะ ไฟหน้านะครับเป็น Matrix LED ไฟวิ่งกลางวันเป็น LED ไฟเลี้ยวนะครับสูงต่ำก็เป็น LED แยกโคมเป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับระบบป้องกันไฟแยงตานะครับ ไฟนะครับตัวเลนเนี่ยตัวโปรเจคเตอร์เนี่ยครับก็เป็นอัตโนมัตินะครับไม่มีให้ปรับข้างในนะ ฮะ แล้วก็มีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวนะครับอยู่ที่โคมไฟหน้านะครับหมุนพวงมาลัยขวาด้านนี้ก็ติดหมุนพวงมาลัยซ้ายด้านนู้นก็ติดนะครับ มีพวกป้องกันไฟแยงตาแล้วใช่ไหมครับไฟหน้าอัตโนมัตินะครับเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนะครับ auto high beam เนาะ ไฟตัดหมอกครับติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วเป็น LED นะครับนี่ กันชนนะครับก็เป็นดำเงานะครับทั้งหมดเนาะชายกันชนเป็นสีเงินนะฮะมีห่วงล่างคู่หน้าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานแล้วก็ Stormtrak นะครับจุดเด่นของ Stormtrak ก็คือดำตัดแดงนะครับนี่ก็จะมีตัวตัดแดงตรงนี้ นะครับนี่เพิ่มขึ้นมานะฮะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูก่อนคันนี้นะครับก็จะเอาไปลุยนะครับกันแข้งนะตัวนี้นะครับเปลี่ยนเป็นเหล็กของแท้แล้วก็ติดกันมอเตอร์นะครับนี่เป็นเหล็กของแท้ของทั้งฟอร์ดเนาะ นี่คันนี้ เมื่อกี้ก็บอกนะไฟหน้าอัตโนมัติเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะใช่ไหมที่ปัดน้ำฝนก็เป็นออโต้นะครับคันนี้มีกล้อง360องศานะครับนี่ ด้านหน้ามีตัวล้างกล้องนะครับ มีใต้โลโก้หน้าใต้โลโก้หลังกระจกมองข้างนะครับรอบคันก็360องศา นะฮะ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้า6จุดนะครับระบบเตือนกันชนด้านหน้ามาพร้อมกับระบบเบรกอัตโนมัติตรวจจับคนเดินนะครับมีระบบ lane keeping นะครับสั่นเตือนหรือดึงกลับนะครับแล้วก็มีตัว cruise control นะครับหรือจะตั้งเป็น Adaptive Cruise Control ก็ได้ Adaptive ก็คือรักษาระยะห่างจากรถคันข้างหน้านะครับตัว Adaptive เราเป็นแบบ Stop and Go ด้วยก็คือหยุดนิ่งแล้วไปต่อนะครับนี่ ระบบครบๆนะครับ ด้านข้าง นะครับนี่เซ็นเซอร์เห็นไหม6จุดก็จะมีตรงนี้เนาะ ด้านข้างนะครับคิ้วล้อนะครับก็จะเป็นสีดำเงานะครับเป็นตัวเดียวเลยนะที่เป็นสีดำเงานะเพราะตัวอื่นจะเป็นสีดำด้านหมดใช่ไหมอ่ะช่วงล่างครับโช้คเป็นโช้ค monotube นะฮะดิสเบรกแน่นอนครับระดับท็อปขนาดนี้เนาะดิสเบรกเป็นดิสเบรก4ล้ออยู่แล้วนะครับคันนี้นะครับเป็นล้อเดิม นี่เขาต้องบอกก่อนล้อเดิมเนี่ยก็เป็นสีดำนะครับเห็นไหมแล้วก็จะมี ช่องแดงอยู่นะครับตัวนี้นะครับตอนวิ่งก็จะดูมีมิติดูเป็นเส้นๆวิ่งๆนะครับก็ให้ความสวยงามนะครับและโดดเด่นตัวนี้นะครับยางอันนี้เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็น Cooper นะครับตัวนี้เป็น AT นะตัวนี้เปลี่ยนเป็น Cooper AT3 นะครับ สเปคยาง 55 20 นะครับ คันนี้เลือกเปลี่ยนเป็นคูเปอร์เนี่ยเพราะว่าลูกค้าเอาไปใช้เนี่ยนะครับก็คือวิ่งถนนดำเป็นหลัก ต้องบอกก่อนวิ่งถนนดำเป็นหลัก แล้วก็มีเอาไปลุยบ้างนะครับก็เลยใส่เป็นคูเปอร์นะฮะ เน้นถนนดำเป็นหลักนะครับ วิ่งลุยบ้างก็เลยใส่ AT เป็นคูเปอร์ตัวนี้นะครับสวยๆเลยอ่ะ ลองดูนะครับ ดอกยางเอ่ยนะครับมิติเอ่ยเห็นปะ นะครับพอดี นะครับแล้วเดี๋ยวให้ดูทรงข้างๆก่อน นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปไล่ให้ดูทรงข้างๆก่อน เห็นปะ ดูเต็มขึ้นนะครับดูสวยขึ้น แก้มนะครับตัวนี้ก็กรอบเป็นดำเงาเนาะใบเทอร์โบนะครับก็เป็นสีดำเงานะครับสัญลักษณ์ของตัวเทอร์โบคู่เกียร์10 speed นะครับคีบระบายความร้อนกระจกนะครับตัวครอบกระจกก็เป็นสีดำเงาไฟเลี้ยว LED ตัวนี้ก็กล้องครับมีไฟส่องพื้นนะครับนี่เพิ่มทัศนวิสัยนะครับตอนเราจะก้าวขึ้นรถนะครับมันก็จะได้มองเห็นนะฮะ ตัวด้านข้างนะครับก็จะมีเรื่องของตัว blind spot นะครับนี่ เตือนจุดบอดให้นะครับ ราวหลังคานะครับความโดดเด่นนะครับราวหลังคาตัวนี้นะครับมีลูกเล่นก็คือ แปลงเป็น rack ได้ในตัวนะครับก็สามารถหมุนเป็น rack สี่เหลี่ยมๆได้เลยเนาะ มีขนาดใหญ่ครับแล้วน้ำหนักได้นะครับ กันสาดนะครับใส่กันสาดแท้นะครับของทางฟอร์ดฟิล์มนะครับเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับคันนี้ใส่ เบ้ารองมือนะครับเป็นสีดำด้านนะครับเพราะ ป้องกันรอยเล็บนะครับรอยเครื่องประดับเรานะครับที่จะไปถูกับตัวรถเนี่ยรถยิ่งเป็นสีดำเนี่ยยิ่งควรแก่การติดจริงๆมันควรติดสำหรับรถทุกสีแหละนะครับมือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถครับเป็นระบบ smart key นะครับกุญแจอยู่ที่ตัวก็ touch ล็อกรถได้สอดมือปลดล็อกได้นะครับ อะคริลิกคำว่า Stormtrak ครับบันไดดำนะฮะแล้วก็แน่นอนครับ Stormtrak จะมี สติกเกอร์กราฟิกเห็นไหมนะครับตั้งแต่ประตูไล่ลงมานะครับนี่เราถ้าเกิดเรามองอยู่กับแสงนี้จะเป็นออกเทาๆใช่ไหมครับจริงๆมันเป็นสีดำด้านนะครับ แบบ สติกเกอร์เนี่ยมีสีเดียวนะครับถ้าอยู่ในสีส้มนะครับสี ขาวมันก็จะดูเด่นใช่ปะแต่ตอนดูอย่างเงี้ยนะครับมันจะดูแบบดูดุดูคมนะครับดูมีลูกเล่นมากกว่านะครับเพราะ การที่รถสีดำเงาติดสติกเกอร์สีดำด้านจะเป็นแบบนี้เห็นไหม คือเถิบมานะครับ เสาสั้นนะครับติดให้ทุกคันอยู่แล้วเนาะ sport bar นะครับ Stormtrak เหมือนที่ผมบอกครับเป็นจุดที่มีลูกเล่นมากๆนะครับคือเลื่อนได้นะครับเลื่อนได้เนี่ยเห็นไหมตามจุดนะครับ5ระดับนะใช้งานคนเดียวได้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว sport bar นะครับเนี่ยเห็นไหม ตัวราวหลังคาพวกนี้ใช้งานคนเดียวได้หมดนะครับไม่จำเป็นว่าเฮ้ยซื้อรถคันนี้ต้องมี2คนต้องช่วยกันจับนะ คือเขา มีมาให้2ฝั่งแล้วแต่ถนัดนะครับแล้วแต่สะดวกนะครับ มีบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะครับ ไฟท้ายเป็น Full LED นะครับต้องบอกก่อนนะไฟหน้าเป็น Matrix ไฟท้ายเป็น Full LED ทั้งขับ4ทั้งขับ2นะครับนี่คือจุดเด่นเลยนะของ Stormtrak นะครับพรีเมียมจัดนะฮะ ฝาท้ายมีไฟเบรกดวงที่3นะครับจะไม่มีกุญแจล็อกนะครับถ้ารุ่นที่มี roller มาจากโรงงานจะไม่มีกุญแจล็อกนะครับแต่ถ้ามีกุญแจเนี่ยแสดงไม่มี roller มาจากโรงงานนะกล้องฝั่งที่โลโก้ Stormtrak นะครับ 4x4 คันนี้ติดสติ๊กเกอร์สีเทานะครับคำว่า Ranger กันชนท้ายนะครับเป็นสีดำเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับ6จุดนะฮะ ก็ ด้านหลังก็มีระบบเตือนกันชนเมื่อถอยมาพร้อมกับระบบเบรกอัตโนมัตินะครับ ฝาท้ายนะครับเป็นแบบผ่อนแรงนะครับนี่เป็น Easy Lift นะครับ คันนี้นะครับติด roller มาจากโรงงานนะครับก็จะมีเปิดปิดได้ที่รีโมทนะครับ ในรถเนาะ แล้วก็ที่ตัวในกระบะท้ายนะครับเห็นไหมเลื่อนเร็วนะครับกันหนีบนะนี่ในกระบะท้ายก็จะมี ตัวปิดนะครับไฟ 12 โวลต์ 180 วัตต์เป็นตัวต่อบุหรี่แล้วก็ 230 โวลต์ 400 วัตต์เป็นปลั๊กไฟบ้านนี่แล้วก็ปิดงี้ นะ ก็ปิดได้ครับฝาท้ายก็เบาดูดิใช้งานคนเดียวสบายๆเลย นะ ช่องนะครับตรงนี้ก็ไว้ไขล้ออะไหล่นะครับล้อนะครับก็ต้องบอกก่อนเป็นล้อแม็กนะครับขนาด 20 นิ้วนะ อันนี้ต้องระวังนะ หายได้เลยอันนี้ ราคาสูงด้วย นะครับด้านหลังครับ มีแอร์หลัง USB Type A Type C 230 โวลต์ 400 วัตต์นะครับแล้วก็ ภายในก็เป็นดำแดงแน่นอนครับ ดำทั้งหมดมีที่โหนขึ้นเสา B ทั้งสองฝั่งเสา A ทั้งสองฝั่ง นะครับพยางแท้ครับสครับเพจแท้ เนาะ มีอยู่แล้ว เห็นไหม มาดูข้างๆก่อนนะแผงประตูก็ดำแดงเติมน้ำมันนะครับก็ ปลดล็อกเข้าไปปั๊มปลดล็อกเติมดีเซลได้ทุกชนิดนะครับดับเครื่องด้วยเนาะชุดควบคุมกระจกนะครับมือเปิดก็ซ่อนอยู่อย่างนี้ทั้ง4ประตูนะครับ scuff plate performance พยาง performance เนาะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้า8ทิศทางครับ สวยๆนะครับ พวงมาลัยแบบได้4ทิศทางนะครับขึ้นลงเข้าออกนะตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับก็ คุณผู้หญิง นะครับหรือ น้องแบบที่กำลังแบบเรียนมหาลัยจะขับอย่างนี้ก็ได้นะหรือซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ขับได้สบายแน่นอนพวงมาลัยไฟฟ้าครับน้ำหนักเบานะฮะไม่กินแรงไม่กินน้ำมันเลยแหละตัวนี้นะครับ push start นะครับที่วางแก้วซ้ายขวา เปิดปิดฝาท้ายนะครับเปิดปิดไฟตัดหมอกนะไฟหน้าเหมือนที่ก็บอกเป็นออโต้อยู่แล้วนะครับ ขอโทษนะครับเมื่อกี้มันตัดเนาะจอนะครับเป็นจอ 12 นิ้วนะครับตัวนี้นะก็กราฟิกสวยงามเลยนะมี โชว์ความร้อนอุณหภูมิน้ำมันเครื่องอุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับน้ำมันที่เหลือเนาะนี่ชุดเกี่ยวกับการขับขี่นะพวก lane keeping ก็อยู่ฝั่งนี้นะครับกราฟิกสวยงาม เนาะที่ปัดน้ำฝนก็บอกแล้วเป็นออโต้นะครับกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับมีช่องเสียบ USB คันนี้ติดกล้องหน้าด้วย เก๊ะนะครับเป็นเก๊ะ2ชั้นมี ambient light แบบนี้จอกลางขนาด 12 นิ้วครับ Sync 4A Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับรองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass นะสั่งงานสตาร์ทรถได้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะมันสตาร์ทรถได้เกียร์ธรรมดาสตาร์ทไม่ได้นะแล้วก็ รองรับโทรฉุกเฉิน 1669 เมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับกรณีที่แอร์แบ็กแตกนะครับถ้าเราต่อบลูทูธไว้มีเงินโทรออกมีสัญญาณเขาก็จะโทรให้นะครับ รองรับการสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยนะฮะแอร์อิสระแยกซ้ายขวาครับมี Wireless Charge USB Type A Type C เกียร์นะครับอัตโนมัติ 10 speed เล่น manual ได้เบรกมือไฟฟ้าครับแน่นอนเนาะดิสเบรก4ล้อก็เบรกมือไฟฟ้าครับมาพร้อมกับระบบออโต้โฮนะครับมีระบบจอดอัจฉริยะที่เขาบอกครับมี Off-road Skin นะครับเห็นไหมมีเส้นล้อหน้านะครับมีควบคุมความเร็วลงเขาเนาะมี diff lock ที่เป็นไฟฟ้านะครับขับเคลื่อน4ล้อแบบ part time นะครับจิ้มลงไปก็ได้นะครับแต่จริงๆไม่ต้องจิ้มนะครับหมุนได้เลยนะมีโหมดการขับขี่ด้วยกัน6โหมดเห็นไหมครับก็ สวยงามนะครับเปลี่ยนโหมดได้นะครับทุกโหมดที่เปลี่ยนไปนะครับเรื่องของระบบรถก็จะเปลี่ยนให้นะครับเห็นไหม เขาจะปลดให้อัตโนมัตินะครับให้เราขับขี่ง่ายนะครับท่านใดกำลังแบบเพิ่งอยากลองเล่นออฟโรด พี่ไม่คล่องเลยไม่ถนัดเลยซื้อคันนี้ไปครับยังไงก็จบนะครับเห็นปะมีตัวช่วยเยอะแยะนะครับตัวนี้นะครับป้องกันเรื่องของหลับในก็มีนะครับตัวเตือนหลับในก็มีนะครับก็ต้องบอกเลยครบๆเลยเห็นไหม นี่ ก็ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ สำหรับตัว Stormtrak หรือ Ranger หรือ Everest ทุกรุ่นนะครับก็สามารถส่งรูปและคลิปนะครับ รูปแบบที่ท่านสนใจหรือตัวรถที่ท่านสนใจมาได้นะฮะก็ถ้าชอบแบบนี้ก็ส่งมานะครับ ยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID ไลน์ก็ขึ้นมาให้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ